เดี๋ยวไล่ลำดับไปเลยแล้วกันนะ
ค่ะ
แล้วดูเหินฟ้ามองดิพี่ใจปะ
สำหรับ เอาทีมที่ทำคะแนนได้น้อยที่สุดหมายความว่าเก่งที่สุดอันดับหนึ่งนะคะทำ
ทำคะแนนดีที่สุด
ใช่
คะแนนดีที่สุดนะคะ นั่นก็คือทีมสี
สี
ค่ะ แสดงว่า รอดตัว
รอดตัวรอดตัว
สีขาวรอดไป
4 นาที 1 วินาทีนะคะ
เก่งมาก
ทีมต่อมาคือทีมสี ดำโอ้รู้ด้วย
เย้
เขารู้
4 นาที 19 วิ
ค่ะ
อันดับสุดท้ายก็คือทีม
คิดว่าทีมอะไร
แล้วพี่ มันพี่เขียนคิวปะเนี่ย
อันดับสุดท้ายเลยนะ ก็คือแพ้นะ ทีมที่แพ้คือทีมสีเขียว 5 นาที 22 วิส่วนทีมสีฟ้าได้ 4 นาที 44 วินาท
โชคี
โอ
นะคะ
ดีนะ
้ย
เป็นไงล่ะ
อ้าวแล้วอ้าวเหินฟ้า
อ้าวทำอะไรดีทำอะไรดี
แดน
สีเขียวออกมา
ทำอะไรดี
สีเขียวออกมาสีเขียวออกมา
สีเขียวมาเลยจ้า3 คน
อ่ะขอมาเลย 3 คน
สีเขียวใครสีเขียวพี่ไม่ได้สีเขียว
ได้ข่าว
พี่สี